มีแฟนใหม่หรือยังโอ้โหตอนนี้ไปถามลูกแคนก่อนว่าเขาให้พี่มีแฟนใหม่หรือยังพี่ทำใส่พี่อิ่มศัลยกรรมอะไรบ้างคะขออนุญาตถามทุเรียนก็น่าอร่อยแต่ว่าพี่น่าอร่อยมากกว่า <laughs> อันนี้คือคำคมใช่ไหม น้องๆ คะก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะเรามาดูของในร้านค้า Free Fire กันก่อนนะคะทุกคนเห็นชุดที่อิ่มใส่อยู่นี่ใช่ไหมคะนี่ทุกคนเป็นชุดแฟชั่นมาใหม่นี่เลยค่ะทุกคนเป็นพ่อหมีใจกล้าแม่หมีซ่าลายวัวนะคะทุกคนนี่เพียงแค่สะสมโทเค็นนะคะก็เข้าไปแลกชุดน่ารักได้เลยนะคะทุกคนนี่อันนี้นะคะอิ่มก็แลกเปลี่ยนโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้คือน่ารักมากๆเลยทุกคนดูเป็นที่คาดผมหรือว่าแบบที่ปิดตาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะคะทุกคนนี่สวยอารมณ์คล้ายๆชุดนอนอ่ะอุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ยอุ๊ยรองเท้า ก็คือแลกเปลี่ยนได้เลยนะคะก็จะใช้อย่างละ100เหรียญนะคะทุกคนก็แลกเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนอ่ะทุกคนกิจกรรมตัวนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่26มิถุนายนนะคะถึงวันที่5กรกฎาคมนั่นเองนะคะทุกคนต้องรีบๆไปสุ่มนะคะทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะกับชุดลายหมีตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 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 อยู่กับช่อง Umim Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ ตอนนี้คือหยิมมาไลฟ์ไปกินไป รอน้องๆเข้ามาคบกันก่อนแล้วกันนะ ผมยังไม่แห้งเลยอ่ะ สวัสดีค่ะพี่หมิม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คือตอนนี้หยิมจะมาไลฟ์ไปกินไป อยากถามอะไรถามมาได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเมนูเดี๋ยวให้ดูเมนูชัดๆกันดีกว่า จะเป็นซีฟู้ดพวกเห็ดแล้วก็ซอสโคชูจังอ่ะจะเป็นซอสเกาหลีโอ้โหสวัสดีค่ะพี่มีแฟนเป็นผู้หญิงเหรอคะคำถามนี้อีกแล้วนะคะคำตอบก็คือพี่ไม่ได้มีแฟนเป็นผู้หญิงนะคะพี่โสดนะคะทุกคนที่เป็นผู้หญิงอ่ะเพื่อนสนิท FC จากเชียงรายขอบคุณค่ะพร้อมยังพร้อมยัง ปลาหมึกอร่อยมากอยากให้พี่กินอันไหนดีกินเห็ดหรือว่าอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรแมงกะพรุนหรือว่าจะเป็นปลาหมึกกุ้งเห็นไหมเห็นกุ้งไหมเห็นอ๋ออยากกินกุ้งน้องๆใน TikTok บอกว่าอยากกินกุ้งได้ขอจัดมาสักตัวแล้วกันนะคือตอนนี้ซอสมันลงไปนอนข้างล่างอะทุกคนเวลากินกุ้งเราชอบกินหัวกุ้งมากปะ กุ้งอร่อยมากชอบใช่ไหมพี่ก็ชอบเหมือนกันพี่ชอบทั้งหัวทั้งตัวสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะทำไมพี่หมิมถึงเลิกกับพี่ครีมคะคือถ้าเกิดคู่ไหนที่มันไปกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะคบกันไปทำไมอะค่ะอยากกินหิวกันแล้วสิอ่ะต่อไปกินอะไรดีกลับมาคบกันได้ไหมน่าจะไม่มีทางแล้วค่ะออกจากครอบครัวฟ้าตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เลิกกับพี่ทีมก็คือออกมาแล้วผมรอพี่กินชาบูอยู่เอาเป็น EP หน้าไหมหิวข้าวกันแล้วสิสารภาพมากันเดี๋ยวนี้หิวข้าวกันใช่ไหมช่องแชทเนี่ยโดดเรียนเพื่อมาดูพี่ ผมกินโทรศัพท์แล้วโอ้โหขอตัวไปเอาเครื่องดื่มแป๊บนึง เผ็ดมีชื่อเสียงผู้ติดตามมาจากพี่ทีมครอบครัวฟ้าเอาจริงทุกคนรู้จักพี่รู้จักพี่ทีมน่าจะพร้อมๆกันนะเพราะว่าเราคบกันตั้งแต่ที่ว่ายังไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายใช่ไหมล่ะพี่ก็ทำงานของพี่เขาก็ทำงานของเขาก็คือทำงานไปด้วยกันพี่ทำพี่อิ่มศัลยกรรมอะไรบ้างคะขออนุญาตถามจะมีศัลยกรรมจมูกค่ะพี่ไปเสริมจมูกมาแล้วก็ตัดปากกระจับข้างบนพี่อายุเท่าไหร่25แล้วคะพี่ดูแลหุ่นยังไงคะเอาจริงๆพี่ไม่ได้ดูแลหุ่นอะไรนะอยากกินอะไรก็คือกิน กรอบมากมีแฟนใหม่หรือยังโอ้โหตอนนี้ไปถามลูกแคนก่อนว่าเขาให้พี่มีแฟนใหม่หรือยังพี่น้ำหนักเท่าไหร่เอาจริงๆตอนนี้คือน้ำหนักลด เลย 37.4 มั้งเดี๋ยวพี่จะตั้งคำถามถ้าใครตอบถูกเอาไปเลย1หัวพี่เกิดวันที่เท่าไหร่25ไม่ใช่นั้นอายุ15 17น้องบัว600โนนะคะเอากุ้งไปเลยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่กินแทนแล้วกันนะ กุ้งคือหวานมาก หวานจริงๆอยากให้ไลฟ์ในบีโก้ ได้นะโอถ่ายรูปกับพี่เจอพี่ขอถ่ายรูปได้นะคะอ่ะต่อมากินปลาหมึกครับกินปลาหมึกอันนี้คือเป็นหนวดมันนะ มีทุกคนบอกว่าหิวไปแล้วพี่ <laughs> พูดย้อได้ไหมย้อพี่พูดไม่ได้พี่พูดเป็นแต่ภาษาภูไทยพูดภาษาภูไทยไหมล่ะถ้าเกิดพูดภาษาภูไทยจะฟังรู้เรื่องกันป่ะภาษาภูไทยอะไรคืออะไรเหรอพี่เป็นภาษาอีสานซึ่งอีสานมันก็จะมีชนเผ่าหลายชนเผ่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นนครพนมอย่างเงี้ยมันก็มี7ชนเผ่าเป็นของโปรดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะตอนนี้คือชอบกินแมงกะพรุนแล้วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหนูไปแล้วหิวแล้วเอ้ยตอนเที่ยงด้วย แล้วพี่มาไลฟ์ตอนเที่ยงด้วยนะคนป่วยกินไม่ได้นะเนี่ยคนป่วยกินไม่ได้นะพร้อมยังพร้อมยัง พี่พูดภาษาภูไทยให้ฟังหน่อยค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปงงงงงแล้วสิว่าพี่พูดอะไรงงงพี่จะมาคาเฟ่คำแก้วอีกไหมคะ มีโอกาสจะไปนะเพราะว่าอะไรเขาเป็นร้านของญาติค่ะพร้อมยังกุ้งตัวใหญ่มาก กินข้าวกันด้วยนะกินข้าวกันด้วยนะหนีเรียนมาเพื่อดูพี่เฮ้ย เดี๋ยว เวลานี้มันควรพักเที่ยงแล้วไม่ใช่หรอ นี่อุตส่าห์เลือกไลฟ์เวลาตอนเที่ยงเลยนะหิวทุเรียนไหมคะพี่หยิมหิว <laughs> อยากกิน ทุเรียนพี่คิดจะมาปัตตานีนะไหมอุ้ยมีโอกาสก็อยากไปเที่ยวภาคใต้นะสวัสดีค่ะพี่หยิมสวัสดีครับทุเรียนก็น่าอร่อยแต่ว่าพี่น่าอร่อยมากกว่า อันนี้คือคมใช่ไหมไม่ได้เล่นเกม Minecraft แล้วเหรอเล่นครับเล่นอยู่ค่ะพี่ดัดฟันเจ็บไหมคะเรื่องดัดฟันเหรอสำหรับพี่พี่ไม่เจ็บนะเพราะว่าเดือนแรกที่ดัดมาก็คือกินข้าวได้ปกติแล้วก็ยังกินเคี้ยวเนื้อได้ปกติพี่แบ่งมากอยากกินใช้ลิปของอะไรนี่เลยกำลังจะใช้ Maybelline แต่พี่ใช้หลายยี่ห้อนะแต่นี่คือมันอยู่ใกล้มือก็เลยหยิบมาใช้พี่กินเยอะไงถึงเลยใช่พี่กินเป๊ปซี่ไปไงไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวจะเอาเมนูใหม่มาบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวอิมจะมาไลฟ์ทำคลิปกินอีกบ่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่ามีน้องๆหลายคนขอเข้ามากันเยอะมากว่าพิมทำเมนูนั่นนี่นี่นี่โน่นโน่นโน่นหน่อยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเมนูหน้าเป็นเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย